โชว์ในวันนี้นะครับเป็นการแสดงจากสถาบันเทคโนโลยีจิตรลดาในชื่อชุดการแสดงเฉลิมพระเกียรติเจ็ดสิบพรรษาสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีซึ่งเป็นการแสดงนาฏศิลป์ไทยแบบรำหมู่นางล้วนนะครับทั้งเนื้อร้องและท่ารำนะครับได้รับการสร้างสรรค์ขึ้นใหม่ทั้งหมดเพื่อเป็นการถวายพระพรและเฉลิมพระเกียรติแด่พระบาทแด่พระแด่สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีในวโรกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาเจ็ดสิบพรรษานะครับและเพื่อสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณล้นเกล้าล้นกระหม่อมที่ทรงมีต่อชาวจิตรลดาและชาวไทยทั้งมวลครับ
ขอเชิญทุกท่านรับชมรับ ชมและ enjoy กับงานแสดงในวันนี้ของเด็กๆนะคะ เชิญค่ะ ขอบคุณค่ะ
แผ่นดิน ทรงสืบสาน เอ่ยงานพ่อ หลวง เอ่ย ของปวงราช ไทย ทั้งชาติ อยู่เป็นสุข ทั่วทุกทิศ ทรงส่ง เสริม เกษตรกรรม เรื่องทำกิน พืชพันธุ์ ไทยทั้งสิ้น ทรงอนุรักษ์ ศิลปะ วัฒนธรรม ล้ำคุณ เอ่ยทรงรักษาให้พ้องไทย ได้ประจักษ์ นาฏศิลป์ดนตรีไทย ใส่ใจ รัก เอ่ยทรงอนุรักษ์ทุกศาสตร์ศิลป์
ขอเสียงปรบมือให้กับสถาบันเทคโนโลยีจิตรลดาค่ะ กับการแสดงชุดเฉลิมพระเกียรติ เจ็ดสิบ พรรษา สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี